ตอนที่สอง หญิงชรา พรกึ่งเดินกึ่งวิ่งมาตามถนนคอนกรีตในหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว ก่อนจะถึงที่หมายคือบ้านไม้หลังเล็กๆ อยู่ข้างชายทุ่ง เป็นบ้านของเธอที่เคยอยู่อาศัย บ้านหลังเดิมของเธอนี้ยังคงเหมือนเดิมอย่างที่เคยเห็น เป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูง ข้างล่างก่อผนังปูนฝั่งเดียวเพื่อใช้เป็นครัว มีเตาถ่านสองอันวางบนพื้น ชั้นวางไม้ไผ่ข้างๆ มีกระปุกเครื่องปรุงและหม้อกระทะวางไว้ แม่ แม่อยู่ไหน พรหันมองซ้ายขวา ก่อนจะเดินออกไปหลังบ้าน เห็นเป็นทุ่งนาสุดสายตา ได้ยินเสียงคนอยู่ไกลๆ เธอจึงเดินตามต้นเสียงไปทันที ตรงนั้นมีชายชราเกือบหกสิบปี กำลังยืนอยู่คนเดียว ใส่เสื้อแขนกระบอก ย้อมมะเกลืออย่างคนอีสานใต้ นุ่งผ้าถุงทอเอง ใบหน้าชราตามวัย แหงนมองข้างบน ในมือถือไม้ไผ่ลำยาวขึ้นสอยมะพร้าวให้หล่นลงมาสองสามลูก แม่ พรเอ่ยเรียกพลางเดินเข้าไปใกล้ เมื่อได้มาเห็นแม่ดูแก่ชราลงอย่างเห็นได้ชัด อยู่ๆก็น้ำตาเอ่อขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว หญิงสาววางกระเป๋าเป้ไว้คันนา แล้วรีบวิ่งเข้ามาหา แม่จ๋า พร นั่นพรแม่นบ่ลูก หญิงชราหันมามอง ก่อนจะรีบวางไม้ไผ่สอยมะพร้าวแล้วก้าวเข้ามาหาทันที เมื่อเห็นว่าเป็นลูกของตนเองจริงๆ ก็ร้องไห้ออกมาด้วยความคิดถึง น้ำตาคนเป็นแม่ไหลหยดอาบหน้า ปล่อยให้ลูกก้มกราบเท้าตนเอง ก่อนจะดึงร่างลูกมากอดไว้แน่น ลูกแม่ อีหล่าพรเอ้ย แม่คิดฮอดเจ้าแรงรู้บ่ หญิงชรากระซิบบอกลูก มือเหี่ยวย่นตามกาลเวลา ลูบหัวลูกเบาๆอย่างทะนุถนอม สำหรับคนเป็นแม่แล้ว ไม่ว่าจะผ่านไปนานเท่าใด ลูกก็ยังเป็นลูกดังเดิมเสมอ แม่จ๋า พรขอโทษ พรขอโทษที่หนีไป ตอนนั้นพรยังเด็กน้อย เลยคิดว่าแม่เกลียดพร คิดว่าแม่เห็นพรเป็นภาระ เลยอยากหนีไปให้พ้นพ้น ตอนนี้พรเข้าใจแล้วว่าแม่ต้องเสียใจที่ลูกทรพีมันหนีไป ปล่อยให้แม่ต้องลำบากจั่งซี้ บ่เป็นหยังดอกลูก หญิงชราส่งยิ้มทั้งน้ำตา ก่อนจะเดินจูงลูกกลับไปพักบนบ้านไม้หลังเก่า เจ้ากลับมาแม่ก็ดีใจแล้ว แม่ดีใจที่ได้เห็นเจ้าอีกครั้ง ลูกสิบ่ไปไสแล้วจ้ะแม่ พรตอบเสียงสั่น เมื่อพยุงแม่ขึ้นมานั่งบนชานบ้าน ก็ก้มลงกอดเอวแม่ไว้แน่น ปล่อยให้น้ำตาตนเองเปื้อนผ้าซิ่นแม่จนเปียกไปทั่ว กลับบ้านคราวนี้ลูกตั้งใจมาอยู่กับแม่ ลูกตั้งใจจะมาใช้ชีวิตอยู่บ้านเรา บ่ไปกรุงเทพอีกแล้ว หญิงชราได้ยินดังนั้น จึงลูบหัวลูกสาวเบาๆด้วยความรัก นึกดีใจที่ลูกจะกลับบ้านตนเองเสียที จากหลังจากที่เฝ้ารอคอยการกลับมาของลูกนานแสนนาน สิบกว่าปีสำหรับคนธรรมดานั้นคงไม่นานนัก แต่สำหรับแม่ที่รอคอยลูกนั้นมันยาวนานเสมือนชั่วชีวิต พรหิวบ่ลูก แม่สิเอาข้าวปลามาให้กิน เมื่อพรพยักหน้าเบาๆ หญิงชราจึงค่อยพยุงกายลุกขึ้นแล้วไปเปิดตู้กับข้าว ก่อนจะหยิบเอาปลาทอด ตำแจ่วปลาร้า ผักลวกกับขนมหวาน ลอดช่องถุงหนึ่งที่ยังไม่แกะออกมาวางตรงหน้าลูก พรมองตามแม่ที่นั่งลงข้างกายแล้วแกะลอดช่องให้เธออย่างเชื่องช้า เหตุเพราะมือไม้สั่นตามประสาคนมีอายุ เธอจึงรับเอาถุงนั้นมาแกะด้วยตนเอง เดี๋ยวพรจัดการเองจ้ะแม่ ว่าแต่กับข้าวพวกนี้แม่เฮ็ดเองบ่จ้า พรถามก่อนจะตักข้าวปลากินด้วยความหิว เธอจำได้ว่าแม่ชอบกินแจ่วปลาร้าและปลาช่อนทอดมาก แต่เมื่อตักเข้าปากแล้วรสชาติไม่คุ้นเคยจึงเอ่ยถาม หญิงชราส่ายหน้าเบาๆ และปฏิเสธพลางส่งยิ้มเศร้า แม่เอามาจากวัด แม่ไปจังหันมาหรือจ๊ะ อาหารพวกนี้คงสิเป็นของคนอื่นที่เอาไปจังหันนำกันแม่นบ่ พรเงยหน้าถามพลางตักข้าวเข้าปากอีกครั้ง ตามวิถีชาวอีสานนั้น เมื่อไป เมื่อไปถวายภัตตาคารอาหารเช้าที่วัดหลังจากพระฉันเสร็จเรียบร้อยแล้ว บรรดาคนไปทำบุญก็สามารถห่ออาหารที่เหลือจากพระฉันกลับมากินที่บ้านได้ถือเป็นเรื่องปกติ พรจึงไม่ได้แปลกใจเท่าไหร่นัก หญิงชราไม่ตอบ แต่กลับหันไปตักน้ำใส่ขันมาเตรียมให้ลูกหลังกินข้าวเสร็จ ระหว่างรอลูกกินข้าวอยู่ เธอจึงเดินไปยกเอากงปั่นด้ายออกมาวางข้างๆแล้วประกอบกันให้เรียบร้อย จากนั้นจึงใส่ไหมมัดหนึ่งไว้ แล้วปั่นให้เส้นไหมเรียงลงก้านไม้เล็กๆไว้ใส่กระสวยทอผ้า พึ่งเดินมาเมื่อยเมื่อย กินข้าวกินปลาแล้วก็นอนพักก่อน แม่สินั่งปั่นไหมอยู่ข้างข้างเจ้านี่ล่ะ แม่บ่ไปไสดอก พรพยักหน้ารับแล้วส่งยิ้มเป็นคำตอบ เพราะแม้เธอหลับมาตลอดทาง แต่เพราะนอนบนรถโดยสารนั้นมิได้สุขสบายเท่าไหร่นัก อีกทั้งยังเจอเรื่องน่ากลัวที่ร้านขายของชำนั้นอีก จึงทำให้ทั้งกลัวทั้งอ่อนเพลียไม่น้อย หญิงสาวเก็บถ้วยจานให้เรียบร้อย แล้วหยิบหมอนขิดใบหนึ่งมาหนุนนอนกลางชานบ้าน ข้างกายมีมารดากำลังปั่นเส้นไหมด้วยความตั้งใจ แม่จ๋า หญิงสาวเอ่ยเรียกมารดา ก่อนจะหลับตาลงด้วยความสุข พรดีใจหลายที่ได้กลับมาบ้านเรา สุขสงบน่าอยู่หลาย พรกลับมาอยู่นี่สิหางานเฮ็ด ถ้าบ่มีงานอีหลีก็สิเฮ็ดขนมขาย แม่ว่าดีบ่ อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดสาลูกเอ๋ย หญิงชราตอบอนุญาต ก่อนจะก้มหน้าปั่นฝ้ายอีกครั้ง เธอไม่ได้หวังว่าลูกจะต้องกลับมาทำงานมีเงินมีทอง ไม่ได้หวังว่าลูกจะต้องประสบความสำเร็จเหมือนใครเขา สิ่งที่เธอต้องการมีเพียงสิ่งเดียวคือ ขอให้ลูกกลับคืนมาเท่านั้น สำหรับชีวิตของเธอแล้ว เธอมีเพียงลูกคนนี้ที่เป็นดั่งหยาดน้ำชโลมหัวใจที่แห้งผาก หากมีลูกอยู่เคียงข้าง ไม่ว่าลูกอยากทำสิ่งใดหรืออยากดำเนินชีวิตแบบไหนก็ได้ทั้งนั้น ขอเพียงลูกอยู่กับเธอก็เพียงพอ
แม่ มื้อเช้าพรเจอเรื่องแปลกแปลก หญิงสาวกำลังจะหลับแล้ว แต่เมื่อนึกถึงเรื่องราวเมื่อเช้า หญิงสาวจึงลืมตาขึ้นมาก่อนจะหันมาถามมารดาด้วยความสงสัย ร้านขายของชำอยู่หน้าหมู่บ้าน ทำไมมีแต่ของที่พรเคยเห็นสมัยยังเด็ก ขนมของเล่นที่ไม่มีขายแล้วในสมัยนี้ พรเห็นวันนี้หมดอายุมันก็เป็นสิบปีแล้ว พรนึกว่าผีหลอก ถูกผีหลอกล่ะลูกเอ๊ย หญิงชราส่งยิ้มก่อนจะเอื้อมมือมาลูบหัวเบาๆ ตรงนั้นบ่มีหม้องขายของชำดอก ร้านไฟนั่น ไฟ ไฟไหม้ตายยกเรือนตั้งแต่สิบปีที่แล้ว หลังจากพรหนีไปเฮ็ดงานในกรุงเทพบ่กี่ปี อีหลีติแม่ พรตาลุกวาวด้วยความตกใจ พร พรถูกผีหลอก แม่นแม่ เห็นไทบ้านเขาลือกันว่าคนผ่านไปหน้าบ้านหมู่บ้านก็เห็นถูกหลอกคือกันเป็นประจำ แต่พรบ่ต้องห่วงดอกลูก เดี๋ยววันพระแม่สิพาเจ้าไปรดน้ำมนต์กับหลวงตา เจ้าจะได้ปลอดภัย ดีบ่ ดีจ้ะแม่ พรพยักหน้ารับก่อนจะหลับตาลงอีกครั้ง แม้จะกลัวอยู่บ้างที่ถูกผีหลอกตั้งแต่เช้า แต่เมื่อแม่สัญญาแล้วว่าจะพาไปรดน้ำมนต์ล้างซวยกับหลวงตา เธอจึงสบายใจขึ้นมาก นึกเห็นเหตุการณ์ที่ร้านขายของชำก็ตกใจไม่น้อย ตอนแรกเธอนึกว่าตนเองย้อนอดีตมาเมื่อสิบปีก่อนเสียอีก แต่เมื่อมาเห็นแม่ที่แก่ลงตัวอย่างเห็นได้ชัด เธอจึงรู้ว่าตนไม่ได้ย้อนเวลามา แต่เป็นเพราะเธอเห็นผีที่ร้านขายของชำต่างหาก หญิงสาวหลับตาลงนอนด้วยความอ่อนเพลีย แสงตะวันสาดส่องยามเที่ยงเช่นนี้ ทำให้เธอไม่กลัวอีกต่อไปแล้ว ยิ่งมีแม่กำลังปั่นเส้นไหมเตรียมทอผ้าอยู่ข้างๆด้วยแล้ว เธอดีใจเหลือเกินที่หลังจากนี้จะไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวอีกต่อไป แม้ต้องเจ็บช้ำจากความรักที่ไม่สมหวัง แม้ต้องกลับคืนบ้านอย่างคนพ่ายแพ้ และยังมีลูกในครรภ์ติดมาอีก แต่เมื่อได้มานอนข้างๆแม่เช่นนี้ เธอกลับอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก พรยังไม่ได้บอกเรื่องตนเองท้องไม่มีพ่อ แต่เธอคิดว่าแม่คงไม่ว่าอะไร เพราะรู้ว่าแม่รักเธอ แม้ตอนแรกแม่จะโกรธอยู่บ้าง แต่พอพรรู้ว่าแม่ให้อภัยเสมอ แสงตะวันลอยผ่านท้องฟ้าไปตามกาลเวลา เลื่อนลงยามบ่าย คล้อยจนเริ่มลดแสงลงในยามค่ำ พรยังคงหลับในกลางชานบ้าน หญิงชราจึงค้นเอายาจุดกันยุงมาจุดไว้ข้างกายลูกสาว หวังมิให้ยุงหรือริ้นไรมาตอม เมื่อเหี่ยวย่นนั้น ลูบหัวลูกสาวเบาๆด้วยความรัก นอนซะหล้า ลูกรักของแม่